ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 29 สิงหาคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นขณะนี้ร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อ ตถาคตเพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริง และมาร่วมกันศึกษาในเรื่องของอุปทานขันธ์ห้า ซึ่งเป็นทุกขอริยสัจนั้น ว่าเราควรที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดพอแล้วยังนะคะ ในการที่ขันธ์ห้าเป็นทั้งตัวโรค เป็นหัวฝี เป็นของไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่นำมา ซึ่งความทุกข์โทษนานาประการ และเป็นฝ่ายที่มีการแตกสลายเป็นธรรมดา ที่ตั้งแห่งการถูกตราหน้า ว่าตายเพราะขันธ์ห้านี้ เป็นอเนก นับชาติไม่ได้นะคะ แล้วชาตินี้เราจะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นอีกหรือนะคะล่าสุดนั้นเราได้ศึกษาโดยนัยยะของอนัตตลคณสูตร ซึ่งให้พิจารณาขันธ์ห้านั้นโดยความเป็นอนัตตา อันเป็นไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ซึ่งมีทั้งในอาการ 11 อย่างของขันธ์ห้า คืออดีตอนาคตปัจจุบันเป็นต้นค่ะ ในลำดับต่อแต่นี้ก็เป็นเรื่องของอุปทานขันธ์ห้าที่ว่าสิ่งใดมิใช่ของเรา นั้นก็คือพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ สิ่งใดมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลายก็สิ่งใดเล่ามิใช่ของพวกเธอภิกษุทั้งหลาย รูปมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละรูปนั้นเสีย รูปนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน แม้โดยนัยยะของเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ก็โดยนัยยะเดียวกันนะคะว่าหากละได้แล้วก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่พวกเธอตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือข้อที่หญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ใดๆมีอยู่ในเชตวันนี้เมื่อคนเขาขนเอามันไปก็ตาม เผาเสียก็ตามหรือกระทำตามความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามพวกเธอเคยเกิดความคิดอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่าคนเขาขนเอาเราไปบ้างเขาเผาเราบ้างเขาทำแก่เราตามความปรารถนาของเขาบ้างดังนี้ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะเหตุว่านั้นหาได้เป็นตัวตนหรือของเนื่องด้วยตัวตนของข้าพระองค์ไม่พระเจ้าค่ะภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นคือสิ่งใดมิใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละสิ่งนั้นเสียสิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอตลอดกาลนานซึ่งพระองค์นั้นได้เปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันของภิกษุที่อยู่ในพระเชตวันนะคะจะเห็นว่ามีชาวบ้านนั้นมาหักต้นไม้กิ่งไม้เอาไปไม้ไปเผานะคะเพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงหากภิกษุได้พิจารณาในรูปทั้งหลายที่ท่านมีอยู่ว่าเป็นประดุจไม้ใบไม้เหล่านั้นเพราะมันเป็นรูปจริงๆค่ะไม่มีความรู้สึกใดๆเป็นแค่มหาภูตเหมือนกันเพียงแต่เกิดด้วยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันออกไป ต้นไม้เหล่านั้นเกิดด้วยอุตุเป็นปัจจัยเท่านั้นเองแต่เป็นสิ่งที่มีการแตกทำลายเป็นธรรมดา และรูปในกายนี้ที่เป็นของบุคคลที่สมมุติกันนะคะว่าเป็นเราของเรานั้นโดยแท้จริงไม่มีความเป็นอย่างนั้นเลยเพราะรูปเหล่านี้ก็เกิดด้วยเหตุปัจจัยค่ะไม่สามารถจะเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราได้เลยเพราะเกิดด้วยเหตุปัจจัยจะถูกบันดาลด้วยใครก็ไม่ได้นะคะมีปัจจัยเป็นตัวปรุงแต่งแล้วตัวปรุงแต่งเหล่านั้นก็ไม่มีตัวไม่มีตนไม่เป็นใครไม่เป็นของใครอีกเช่นกันแล้วจะเป็นเราเป็นของเราได้อย่างไร ผลที่เกิดจากเหตุปัจจัยก็ไม่มีตัวตนนะคะและเป็นไปตามอำนาจปัจจัยอื่นๆอีกมากมายสืบต่อกันเป็นกระแสค่ะพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นจึงยกตัวอย่างที่ให้เห็นชัดนะคะแต่ปัญญาของเราทั้งหลายล่ะจะเห็นชัดเหมือนภิกษุเหล่านั้นที่ทูลตอบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ ซึ่งภิกษุเหล่านั้นเมื่อทูลตอบแล้วท่านก็พิจารณาเข้าใจตามความจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ รูปที่เคยคิดว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเรานั้นมันไม่มีอยู่จริงแต่อาศัยเหตุปัจจัยซึ่งท่านพิจารณาตามได้ชัดเจนจึงมีโอกาสการตรัสรู้ได้ในขณะที่ฟังพระสัทธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบางองค์นั้นอาจจะไปพิจารณาต่อก็สามารถจะตรัสรู้ได้เพราะเห็นชัดว่าไม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นไม่เป็นเราไม่เป็นของเราไม่เป็นอัตตาตัวตนของเราอย่างแท้จริงค่ะ ในข้อต่อมาขันธ์ห้าเป็นภาระที่หนัก เราเคยคิดอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะคะพระบรมศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงภาระคือของหนักข้อความละแก่พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อนั้นภิกษุทั้งหลายอะไรเล่าเป็นของหนักภิกษุทั้งหลายอุปทานขันธ์ทั้งห้านี้แหละเรากล่าวว่าเป็นของหนัก ห้าอย่างเหล่าไหนเล่าห้าอย่างนี้คือตอบได้ใช่ไหมคะขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าภาระในข้อ50ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ผู้แบกภาระเป็นไฉน พึงกล่าวว่าบุคคลนี้นั้นคือท่านผู้มีชื่ออย่างนี้โคตรอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าผู้แบกภาระเราที่มีชื่อนั้นชื่อนี้ใช่ไหมคะพี่อีทพี่ดำพี่ขาวเหล่านี้เป็นต้นเป็นผู้แบกภาระเพราะด้วยความยึดมั่นในความเป็นตัวตนนั่นเอง ในข้อ51ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็การถือภาระเป็นไฉน ตัณหานี้ใดนำให้เกิดภพใหม่ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินมีปกติเพลิดเพลินอยู่ในภพหรืออารมณ์นั้นๆได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าการถือภาระ เราทั้งหลายมีใครบ้างแล้วยังคะที่ไม่มีตัณหาที่เป็นไปในกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหานั้นแสดงว่าท่านได้ปล่อยของหนักลงแล้วค่ะวางภาระลงแล้วเพราะภาระในที่นี้ก็คือความยึดมั่นถือมั่นด้วยตัณหานั่นเอง ข้อ52ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็การวางภาระเป็นไฉนความที่ตัณหานั้นแลดับไปด้วยสำรอกโดยไม่เหลือความสละความสละคืนความพ้นความไม่อาลัยดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าการวางภาระพระผู้มีพระภาคเจ้าพระสุคตศาสดา ท่านได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบลงแล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปภายหลังว่า ข้อ53ขันธ์ห้าชื่อว่าภาระแลและผู้แบกภาระคือบุคคลการถือภาระเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ในโลกการวางภาระเสียได้เป็นสุขบุคคลวางภาระหนักเสียได้แล้วไม่ถือภาระอื่นถอนตัณหาพร้อมทั้งมูลรากแล้วเป็นผู้หายหิวดับรอบแล้วดังนี้ ใครวางภาระบุคคลนั้นก็ต้องวางด้วยอริยมรรคมีองค์8นั่นเองเพราะขันธ์ห้านั้นเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดมั่นด้วยตัณหาแต่การวางภาระด้วยอริยมรรคมีองค์8นั้นต้องถอนมูลรากที่แท้จริงของตัณหาออกด้วยนั่นคืออวิชชานะคะ คนผู้ยกขันธภาระขึ้นในขณะปฏิสนธินั้นแล้วขันธ์เหล่านี้เมื่อคลอดออกมาก็ต้องอาบน้ำบริโภคนั่งยืนเดินถ่ายอุจจาระปัสสาวะจนขณะนี้ก็อายุกันหลายหลากแล้วนะคะถามว่าเมื่อจุติเกิดขึ้นจะไปสู่ภพใหม่อีกหรือไม่หากไม่เจริญอริยมรรคให้บริบูรณ์แล้วก็ย่อมเป็นผู้แบกภาระต่อไปค่ะเพราะนั้นไม่ว่าจะไปเกิดในมนุษย์เทวดาพรหมหรือสัตว์อบายก็คือภาระที่เป็นไปด้วยการยึดมั่นถือมั่นด้วยตัณหาเพราะเหตุแห่งการมีอวิชชาเป็นปัจจัยหลักนั่นเองนะคะ อันเป็นไปในกามตัณหาภวตัณหาติดข้องยินดีเพลินในความเป็นอยู่และในภพใหม่รวมทั้งมีอุเฉททิฏฐิที่เป็นไปในวิภวตัณหาทั้งหลายค่ะ การถือภาระ จึงเป็นเรื่องของตัณหาทั้งสิ้นนะคะ ดังที่กล่าวไปในตัณหาสามเมื่อกี้ส่วนผู้ที่จะปลดภาระก็คืออเสสวิราคานิโรโธเป็นต้นทั้งหมดนี้เป็นไวยพจน์ของพระนิพพานค่ะจริงอยู่ตัณหาเมื่อมาถึงพระนิพพานนั้นแล้วย่อมคลายความยินดีย่อมดับย่อมละขาดย่อมสละคืนย่อมหลุดพ้นโดยไม่มีส่วนเหลือก็พระนิพพานนี้ไม่มีอาลัยคือกามหรืออาลัยคือทิฏฐิ นั้นพระนิพพานจึงได้ชื่อเหล่านี้นะคะส่วนคำว่าสมูลังตัณหังความว่าอวิชชาชื่อว่าเป็นมูลของตัณหานะคะด้วยเหตุนี้ผู้ถอนตัณหาได้แล้วนั้นก็ต้องด้วยอรหัตมรรคจึงเรียกได้ว่าเป็นผู้ปรินิพพานไม่ต้องแบกภาระอีกต่อไปใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าในเรื่องของแต่ละเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ควรแล้วที่เราจะสังเวคะเหลือเกินว่าเราจะต้องปรารภความเพียรเจริญอริยมรรคให้บริบูรณ์ให้ได้ต้องมีสัมมาทิฏฐิเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงว่าแม้รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา นั้นหมายถึงว่าต้องมีการศึกษาให้เข้าใจชัดเจนว่ารูปคืออะไรเกิดด้วยเหตุปัจจัยอะไรเราจะกล่าวว่ารูปคือมหาภูตรูปและอุปาทายรูปที่เหลืออีก24รวมเป็นรูปแต่ต้องศึกษาให้ชัดเจนว่า รูปเหล่านั้นเกิดด้วยเหตุปัจจัยอะไรจึงจะเข้าถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างชัดเจนและเมื่อยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ได้ชัดเจนพิจารณาอย่างละเอียดแล้วชัดเจนดีแล้วจะเห็นได้ชัดถึงนามธรรมอันมีเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาปรากฏเฉพาะหน้าอันเป็นปัจจัยที่มาของมรรคผลนิพพานค่ะ นี้ถึงจะถ่ายถอนภาระอันหนักอึ้งที่ต้องแบกไปสู่ภพแล้วภพเล่าส่วนในอดีตนั้นแบกมา จนหาเบื้องต้นไม่เจอนะคะว่ายาวนานแค่ไหนจึงเป็นของหนักจริงๆต่อเลยนะคะว่าขันธ์ห้านี้เป็นอย่างไรดูสิว่าเราจะเบื่อหน่ายกันหรือยัง ขันธ์ห้าเป็นกองถ่านเถ้ารึงในที่นี้หมายถึงกองเถ้าที่ยังร้อนระอุอยู่นั่นเองนะคะภิกษุทั้งหลายรูปเป็นกองถ่านเถ้ารึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้เป็นกองถ่านเถ้ารึงภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าผู้ได้ยินได้ฟังเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แม้ว่าเราทั้งหลายนั้นยังไม่ได้เป็นอริยสาวก รู้สึกถึงความร้อนระอุของอุปทานขันธ์ห้าบ้างแล้วยังคะ รูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้น ร้อนด้วยไฟถึง11กองนะคะ อดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้น และหากมีในอนาคตก็ร้อนระอุอย่างนี้ ไฟ11กอง ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ร้อนระอุอยู่หรือเปล่าคะ นั้นก็คือหากยังร้อนระอุอยู่ ก็ต้องมีไฟคือชาติ ชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ และจะดับไฟเหล่านี้ได้อย่างไร ก็ด้วยวิธีการเดิมนะคะ นั้นก็คือมีสัมมาทิฏฐิเจริญให้บริบูรณ์ด้วยสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ จึงจะคลายความเร่าร้อนในก้อนถ่านเพลิงนี้ได้ค่ะ ก็จะดับสงบเย็นสนิทค่ะ เมื่อไหร่หนอเราจะถึงวาระนั้นใช่ไหมคะ หากเราไม่ศึกษาและพิจารณาให้เข้าใจอย่างถูกต้อง ทั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแล้วล่ะก็ เราก็จะเป็นก้อนถ่านเพลิงที่หมุนไปสู่ภพแล้วภพเล่านะคะ ขันธ์ห้านั้นเป็นเครื่องผูกพันสัตว์เอาไว้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องรู้อยู่ว่าหากยังมีวัฏฏะอยู่ ขันธ์ห้านี้ล่ะจะผูกสัตว์เอาไว้ ข้อต่อไปก็คือขันธ์ห้าเป็นเครื่องผูกพันสัตว์ ภิกษุทั้งหลายในโลกนี้ ปุถุชนผู้ไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้เห็นเหล่าพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ถูกแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ได้เห็นเหล่าสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ถูกแนะนำในธรรมะของสัตบุรุษ ย่อมตามเห็นพร้อม คือเห็นดิ่งอยู่เป็นประจำ ซึ่งรูปโดยความเป็นตน หรือตามเห็นพร้อม ซึ่งตนว่ามีรูป หรือตามเห็นพร้อม ซึ่งรูปว่ามีอยู่ในตน หรือตามเห็นพร้อม ซึ่งตนว่ามีอยู่ในรูปบ้าง ย่อมเห็นพร้อมซึ่งเวทนาในทำนองเดียวกันนะคะ เห็นด้วยสักกายทิฏฐิ รวมแล้วทั้งห้าขันธ์ในสี่อาการของความเห็นผิดเหล่านั้น ก็เป็นไปใน20อาการของอะไรคะ ความยึดผิดเห็นผิดด้วยสักกายทิฏฐิ ในอุปทานขันธ์ห้า จึงเป็นไปด้วยอาการ20ใช่ไหมคะขันธ์ห้าคือ5คูณด้วยอาการที่มีความยึดผิดเห็นผิดอีก4 5คูณ4กับ20นะคะซึ่งเรายังถ่ายถอนไม่ได้หากถ่ายถอนไม่ได้อีกในชาตินี้จะเป็นอย่างไรเราก็ฟังต่อนะคะภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้ยินได้ฟังนี้เราเรียกว่าผู้ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันคือรูปบ้างคือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณบ้าง ผู้ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันทั้งภายในและภายนอกเป็นผู้ไม่เห็นฝั่งนี้คือไม่เห็นวัฏฏะสงสารนั่นเองนะคะไม่เคยรู้เห็นว่านี้คือกระแสแห่งรูปกระแสแห่งเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณที่ไหลมาหาเบื้องต้นไม่เจอและยังหาที่สุดไม่เจอเลยนี้คือผู้ไม่เห็นฝั่งนี้นะคะไม่เห็นว่าเป็นสักกายะไม่เห็นว่าสิ่งที่ยึดมั่นอยู่นั้นเป็นตัวเป็นตนนั้นเป็นสักกายทิฏฐิค่ะ เป็นผู้ไม่เห็นฝั่งโน้นคือนิพพานจะเห็นได้อย่างไรล่ะคะในเมื่อยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ไปยึดอยู่นั้นเป็นความเห็นผิดในอุปทานขันธ์ห้าด้วยความเป็นตน ซึ่งตน เห็นพร้อมว่ามีอยู่ในตนเห็นพร้อมว่าตนมีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารเหล่านั้นเป็นต้นค่ะในขันธ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งหรือในขันธ์ทั้งสี่เหล่านี้ค่ะเมื่อเป็นอย่างนั้นเกิดอยู่อย่างผู้มีเครื่องผูกพันนะคะผูกพันด้วยความยึดมั่นด้วยตัณหาด้วยทิฏฐิด้วยมานะแก่ก็แก่อยู่อย่างผู้มีเครื่องผูกพันตายก็ตายอย่างผู้มีเครื่องผูกพันจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นอย่างผู้มีเครื่องผูกพันแล เราจะทำอย่างไรให้พ้นจากเครื่องผูกพันเหล่านี้หากไม่ศึกษาให้เห็นทุกโทษของอุปทานขันธ์ห้าและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนคืออริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์ขึ้นมาได้ก็จะไม่มีทางที่จะพ้นจาก เครื่องผูกพันพ้นจากเถ้ารึงพ้นจากขันธ์ห้าที่เป็นภาระอันหนักแท้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ